สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจบักชู โดยมีใจความว่า กางเกงน้องวันพบศพ สีแดงลายการ์ตูนขาว กางเกงน้อง วันหายตัว ไปใส่ สีน้ำเงินลายการ์ตูน ลักษณะกางเกงสีแดงถอดเป็นระเบียบ แล้ว แล้วไม่มีรอยฉี่อึเลย ถ้าน้องถอดกางเกงเอง จะต้อง ไม่วางเรียบร้อย และต้องมีการฉี่หรืออึบ้างเพราะน้องหายตัวไป สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามผลแพทย์นิติเวช น้องเสียชีวิต เวลา สิบสี่นาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วตรงสถานที่เจอกางเกงบริเวณที่เกิดเหตุ ตำรวจพถ.มุกดาหารเจอเส้นผม ซึ่งได้ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ว่า เป็นเส้นผม ของบุคคล ที่ได้ให้ปากคำไว้ว่า ไม่เคยขึ้นภูเหล็กไฟ ใครเปลี่ยนกางเกงน้อง เส้นผมของใคร ก็ไปตอบคำถามเอานะจ๊ะ คลิปแม่น้องสัมภาษณ์สื่อเรื่องสีกางเกงที่น้องใส่ วันหายตัว สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนเวลาพบศพน้อง แล้วมีบันทึกการแจ้งความคนหาย สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม สีกางเกง คนละตัว กับที่เจอบริเวณ ที่พบศพบนภูเหล็กไฟ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับให้กำลังใจนะครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สี่วันแล้วนะฮะ
ค่ะ
วันวันนี้เป็นไงฮะคุณแม่มีมีข่าวอะไรล่าสุดไหมครับเราเราได้เบาะแสอะไรเพิ่มไหมฮะคุณแม่ครับ
ค่ะ
ยังค่ะ
อืม แต่แต่แต่เจ้าหน้าที่ก็คือเดินหน้าปูพรมค้นหาพื้นที่ทุกจุดเลยใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมค่ะ เหมือนทุกวันเลยค่ะ
เขาเน้นเขาเน้นตรงจุดไหนบ้างครับในขณะนี้ครับคุณแม่ครับ
ครับ
ตอนวันนี้คือเน้นตรงป่าใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ
อ๋อ คือ น้องอายุสามขวบเนี่ยถามนิดนึงนะคุณแม่คือตอนที่น้องหายไปครั้งสุดท้ายเนี่ยเรามีใครเห็นน้องอยู่ที่ไหนยังไงครับ
น้องก็อยู่กับพี่คนโตของเขาค่ะ
ครับ
คือ คนพี่จะตอนที่แม่ออกไป คือเขาดูการ์ตูนอยู่ทั้งสองคนค่ะ อยู่บนแคร่หน้าบ้านของเราของเราเอง
ครับ
แล้วพอแม่ออกไปแล้ว คนพี่บอกว่า พาน้องไปซื้อน้ำแข็งใสแล้วก็กลับมาบ้าน พอน้องกินเสร็จน้องก็บอกว่าขอไปเล่นบ้านน้านะ
อืม
ที่เป็นร่มมะม่วงค่ะ เป็นต้นมะม่วงใต้ต้นมะม่วง
ครับ
ครับ แล้วแล้วก็หายไปเลยเหรอฮะ
แล้ว ไม่รู้พี่นะเผลอหลับตอนไหน คือตื่นมาตอนตอนเก้าโมงค่ะ
อืม
แล้วก็มองหาน้องแล้วไม่เจอก็รีบหา
อืม
อันนี้คือตั้งตอนเช้าเลยที่หายไปตอนเช้าเหรอฮะแม่
ค่ะ เก้าโมงวันที่สิบเอ็ดเลยค่ะ
ตอนเช้าเลยนะไปเล่นบ้านคุณน้าเหรอฮะ
อ่า
ค่ะ ค่ะบ้านน้าซึ่งหลังคาก็เกือบติดกันนะคะ ราวๆสิบเมตรค่ะ
แล้วบ้านน้ำไม่มีใครอยู่แล้ว
ไม่มีใครอยู่ค่ะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นก็แสดงว่ามีเด็กน้อยอยู่สองคนถูกไหมฮะมีมีพี่อายุสิบสิบสามเหรอฮะ
ค่ะ
สิบสาม
สิบสามค่ะ
กับชมพู่สามขวบอยู่สองคน แล้วพี่ยังไงเผลอหลับ
ค่ะ พี่เผลอหลับไปค่ะ
อืม
แต่น้องปกติแล้วเนี่ยชมพู่เขาไปไปไหนมาไหนคนเดียวไหมแม่เขาชอบไปเล่นนอกบ้านไหม
ไม่ค่ะ ก็จะเล่นตรงบ้านน้าแล้วก็จะขึ้นซอยมานิดหน่อย แต่ก็ไม่ไกลสายตาค่ะ
อ๋อน้องน้องไม่เคยวิ่งแบบวิ่งไปไหนไกลๆมาก่อน
ไม่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ ไปไหนก็จะบอกตลอด
เออล่าล่าสุดน้องชมพู่ใส่เสื้อผ้ายังไงบ้างครับ
ใส่เสื้อกล้ามสีขาวลายการ์ตูนเล็กๆค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็กางเกง ตอนแรกแม่ให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นกางเกงสีม่วง แต่แม่เห็นกางเกงนั่นแล้วค่ะ น่าจะเป็นกางเกงตัวสีน้ำเงิน
อืม
กางเกงน้ำเงินนะ
ที่น้องใส่ ค่ะ
อ่า
เป็นกางเกงกีฬาเหมือนกันค่ะ เหนือเข่า
อ่าคือ
เรามาต่อกันที่ทางด้าน ทนายเดชากิติวิทยานันท์กันต่อนะคะ ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เปิดเผยว่าการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับป้าแตน หมายความว่ามีการตรวจสอบพยานหลักฐานพฤติการและข้อเท็จจริงแล้วทำให้เชื่อว่าป้าแตนน่าจะมีส่วนร่วมในการกระทำผิดด้วย จึงสั่งให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่ม คือตามปวิอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์ทวิ ผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชน หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นเพียงข้อเดียว โดยหมายถึงในบริเวณที่พบศพน้องนั้น ก่อนที่ตำรวจอัยการแพทย์ฝ่ายปกครองจะเข้าไปตรวจสอบมีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่พบศพ หรือแตะต้องศพเช่นเข้าไปถอดเสื้อผ้ากางเกง นับเป็นการเข้าไปกระทำการใดๆที่พบศพ ส่วนป้าแตนจะมีความผิดหรือไม่เป็นหน้าที่ของศาลในการพิจารณาต่อไป ทั้งนี้ตนมองว่าที่ผ่านมาทั้งลุงพลและป้าแตนปฏิเสธมาโดยตลอด ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ก็ได้ จะให้การภาคเศษก็ได้เป็นสิทธิโดยชอบของผู้ต้องหาทั้งหมด โดยเมื่อมีการแจ้งข้อหาทั้งลุงพลป้าแตนตนมองว่าความยากลำบากจึงตกอยู่ในครอบครัวทั้งแรงกดดันจากสังคมยูทูบเบอร์และทั้งคู่คงเหนื่อยและเครียด ลำดับต่อไป ก็ต้องถูกสั่งฟ้อง และไปขึ้นศาล หากติดคุกก็ติดทั้งคู่หากรอดก็ยังไม่ทราบว่าใครจะติดคุก หรือใครจะรอด อย่างไรก็ตามในวันนี้ที่ตำรวจไปที่บ้านของลุงพลและป้าแตนก็เพื่อจะตรวจสอบว่ายังอยู่หรือไม่เพราะจะมีการเรียกเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหา จึงต้องมาดูใกล้ชิดเพราะกลัวว่าป้าแตนจะขับรถเข้ากรุงเทพเหมือนลุงพลรอบที่แล้วหรือไม่ ส่วนผลว่าป้าแตนจะทำจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับการสืบพยานโจทก์จำเลยในศาล แต่ขณะนี้ทั้งคู่ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ดังนั้นหากหลักฐานไม่ชัด อัยการคงไม่แจ้งข้อหาเพิ่มเพราะอัยการ ต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว